โปรแกรมฝึกซ้อมวันนี้อะไรครับผู้ช่วย
เอ่ออันนี้เรากำลังเล่นเอ่อ ลิงนะครับ ลิงสี่สองนะครับ ผมเล่นกับบอลนะครับ ประมาณนี้ครับผมแล้วไป
โปรแกรมในเรื่องของจะเป็น formation check ในเรื่องของการยืนตำแหน่ง เซตเกมระหว่างเพื่ออุ่นเครื่องกับทีมกาฬสินธุ์ยูไนเต็ด พอเสร็จจาก formation check ก็จะเป็นเรื่องของ การยืนเกมรับในเรื่องป้องกันลูก corner เกมรุก corner หรือป้องกันลูก set play ทั้งรุกทั้งรับครับ
อ่าวันนี้ก็ขึ้นเกมครับขึ้นเกมแล้วก็ อ่าซ้อม set piece ทั้งรุกและรับ
ซื้องัวน้องอ่ะ
ฝึกซ้อมมื้อนี้ นะ ตั้งแต่ สมอใส่เกม นะครับจำลองสถานการณ์จริงเลย นะถ้าคุณเป็นเกมรุกนะคุณบ่มีความอดทน เสียบอลแดนกลาง มันจะถือ transition แบบนี้ นะครับ ถ้าเกมรับเฮา จัด shape บ่ดี นะมีโอกาสเสียประตู นะแต่ถ้าหลังจัด shape ดี ดีเล่ไว้ นะเดี๋ยวเกมจริงมันจะกลางมันจะลงมาซอย นะครับ เพราะนั้นเหมือนกัน ฟังที่เล่นเกมรับคุณก็ต้องอดทน อดทนเพื่ออย่าง transition ได้คุณเฮ็ดให้เร็ว ที่นี่เป็นเกมรุกคุณก็ต้องอดทนในเกมรุก นะครับมันบ่ได้ timing มันยังบ่ได้ก็พยายามเซตบอลหาหาช่องให้ได้ นะถ้ากล้าเสี่ยง ถ้าเสี่ยงแล้วถูกตัด reaction เฮ็ดหยังคนที่เสียบอล หรือคนที่อยู่ใกล้บอลบ่จำเป็นต้องคนที่เสียบอลตลอด แล้วยังไงจ่ายบอลไปเสียของพุ่นใครอยู่ใกล้มึงนู่น คุณต้องเป็นตัวแรกเลย นะครับ บ่แม่นว่าเอ้ยเบิดหน้าที่กูแล้วไอ้บอลบอกว่าคนแรกเสียบอล ต้องไล่ นะแต่เสียบอลจ่ายไปเชดตัดได้ก็อาจจะเลื่อนไปนะระยะทางมันไกลเพราะฉะนั้นให้ใกล้บอล เดินเข้าหาเลยให้เร็ว นะบ่ให้เขาโต้กลับเขาได้ นะครับแค่นั้น นะจุดประสงค์ของมือนี้ นะแล้วการเล่น set piece ต่างๆเวลาให้เล่นนะจำนำนะ จำนำ นะไผแล่นเสาใด เวลาป้องกันไผเสาแรก นะยังมีปัญหาอยู่นะต้องต้องแก้ต้องแก้ด่วนเลย นะลูก set play นะเพราะนั้นเดี๋ยวเขายังมีเวลาอยู่ นะไอ้ก็ต้องมาย้ำหลายๆนะครับย้ำหลายๆ ให้พวกคนให้ทุกคนแบบ เข้าใจใน หัวข้อเดียวกัน นะโอเคนอนนั่นบ่มีหยังละเดี๋ยว ไปพักผ่อน
การฝึกซ้อมมันจะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะเรามีเกมอุ่นเครื่องในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นในส่วนของการยืนตำแหน่ง formation check ในเรื่องของ การยืนเป็นเกมรุก คุณจะต้องทำยังไง การยืนเป็นเกมรับ คุณจะยืนยังไง สอง มันจะต้องเป็นแบบแผนให้ทราบกันทุกคนว่า การยืน defense ก็คือป้องกันในลูกของ corner kick คู่ต่อสู้เตะเท้าไหน in swing หรือ out swing เพราะฉะนั้นวิธีการยืน มันจะต้องแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เราอยากรู้ว่า เกมที่จะอุ่นเครื่องเนี้ยยืนเป็นยังไง ถ้ายืนไม่ดีมันก็จะมีการสลับตำแหน่งการยืน ใครหม่งดี ใครหม่งไม่ดี ใครประกบคู่ดี โค้ชก็จะมาสรรหาวิธีการยืนให้มันเหมาะกับพวกคุณ ถ้าสไตล์ยุโรปเขาตัวสูงก็ยืนเป็น shape สองโซนสามโซนก็แล้วแต่ แต่ของเราหนึ่งก็คือตัวเล็กสรีระไม่ได้สูง เพราะฉะนั้นพวกผมพยายามจะออกกันให้มันเหมาะกับทีมเรามากที่สุด ความละเอียดในการได้ลูก corner หรือลูก set play บ้าง ใครจะต้องเป็นคนยิง จุดที่คุณจะต้องวิ่ง มันจะต้องความเข้าใจซึ่งกันและกันว่า คนไหนจะไปเสาหนึ่งคนไหนจะไปเสาสอง คนไหนตรงกลาง คนไหนเก็บ แดนที่สองบนสอง นะอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะให้พี่ตีเขาทำ line มาให้ line up ในเรื่องของการยืน corner แล้วก็ set play โอเค พรุ่งนี้ก็จะได้ประเมินว่าใครเป็นยังไงแบบไหน ใครได้เล่นชุดหนึ่งชุดสอง แล้วก็วันอังคารก็จะมีอีกเกมหนึ่งกับ น้ำพองยูไนเต็ด ก็จะใช้ชุดสอง ที่คุณไม่ได้ลงเต็มเกมในวันพรุ่งนี้ เพราะอะไร มันจะถัวเฉลี่ยในเรื่องของ การใช้พละกำลังให้ ให้ balance กับทีมที่ลง โอเค เนี่ย ครับผมมีแค่นี้ครับ
บอลเนี่ยนะครับ มันเป็นบอลสมัยใหม่ไม่คือรับเราทั้งหมด ลุกคุกทั้งหมด นะไม่ใช่รับแค่กองหลัง กองกลาง นะกองหลังกองกลางไม่ใช่รับแต่แดนหน้านะครับแดนหน้าแดนหน้ามันต้องเป็นด่านแรกที่ต้องรับเพื่อนก่อน ถ้าแดนหน้ารับดีปั๊บหลังกลางจะง่ายในการการ control นะการ control นะครับงั้น <coughs> การสื่อสารระหว่างกลางกับหลังกับกับหลังเนี่ยพยายามบอกบอกคุณหน้าด้วยนิดนึงนะครับเชื่อกันนิดนึงนะครับแล้วกลางสองคนเนี่ยเรายืนกลางสองคน โอเคความฟิตคุณถึงคุณวิ่งไล่คุณแย่งบอลดีแต่บางจังหวะคุณต้องเล่นบอลที่ที่ที่ฉลาดนิดนึง นะยืนดักได้ไหมยืนสิบได้ไหมรอจังหวะนิดนึง นะครับไม่จำเป็นต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งเก้าสิบนาที คุณตายแน่นอน บางครั้งคุณยืนรอดักได้ดักเอา นะครับคุณต้องมีชั้นมีเชิงด้วย ไม่ใช่เป็นแรงเดียวนะ นะครับนะฝากพวกเราไว้ด้วย นะ งั้นมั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 นจะได้มันจะได้สนุกในการเล่นนะครับไม่ใช่เหนื่อยเฉพาะข้างหลังเหนื่อยเฉพาะกลางเหนื่อยเฉพาะข้างหน้าไม่ไม่ไม่ใช่ ทุกคนเหนื่อยเท่ากันหมดนะครับเหนื่อยเท่ากัน นะแม้แต่ประตูนะครับแม้แต่ประตู นะโอเคอาจารย์ก็ฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับทั้งสองทีมนะทั้งหมดนะครับ